สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว RAFAEL LEAO นะ ตัวนี้ส่วนสูง 6 ฟุต2 work rate high low ถนัดเท้าขวา skill move 5 ดาว แล้วก็ weak foot 5 ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด 2 option นะ option แรกจะเป็น sniper แล้วก็ option ที่2นี่จะเป็น architect ครับ แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี finesse shot flair speed dribbler outside foot shot flair passer แล้วก็ technical dribbler ครับ ก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวลอง trigger run ดู 1 2โอเคเลยเอาหลุดเดียวแล้วเว้ย เอาหน่อยพักอก boost speed ชิงเหลี่ยมเขียวๆโอเค สวยงาม คือชิงเหลี่ยมดีมากเลยเอลผมชอบนะ ขึ้นมา reverse หลบมา ดูมันดิ โคตรแข็งอะแข็งจริงว่ะ โอ้แข็งมาก เรียบร้อยได้ฟาวแข็งจริงแข็งจริง ไปได้ป่ะเลเอล test passing ดิ มาแล้วเว้ยเลเอาโอ้โหมา passing โอ้โห นิดเดียว แต่ passing คือดีจริงนะ ก็คือแบบไม่ใช่ข้อเสีย มาเต็มตัว test passing ดิ เนี่ยดูดิ passing คือแบบกำลังดีอะโอเค สวยงามได้ assist เป็นไง passing คือแบบผ่านนะเว้ย มาแล้วเว้ย step over ก่อน ดูดิ step over แล้วแบบ boost speed ชิงเหลี่ยมเรื่อยๆนะ ขึ้นมา โอ้ ขอปั่นบ้างดิ ยังไม่ได้ปั่นเลย โอ้โห นิดเดียว แต่หาเหลี่ยมปั่นมันยากนิดหนึ่งอะผมว่ามันทรงตัวไม่ค่อยดีนะ แต่ปีกเขาโล่งจริงนะ มีสิทธิ์ยิงได้ มาเลเอา ดูดบอลลงได้ปะมาลาโกเต้าโอ้เห็นปะคือถ้าเข้ามาเล่นในกรอบนี่คือยากเหมือนกัน ยากจริงๆอ่ะเต็มตัวปึ๊บ reverse เรียบร้อย แต่มันยังชนได้เห็นปะมันยังแบบไม่ได้ปล่อยจอยขนาดนั้นอ่ะเต็มตัวหยุดหนึ่งทีอีลาติโก assist ไป มันต้องเป็นสาย assist เหมือนกันนะ เอาจริงปะเพราะว่าช่วงท้ายภาคผมมองว่าเลเอาลากเรือมายิงเองไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ เหมือนเดิมไอ้เชี่ยผมลืมอีกแล้วเออได้อยู่ชิงเหลี่ยมไว้ มา แบบนี้ได้โบลาซี่บอกเลย ไม่ยอมปิดเรียบร้อยนะ โอเค โบลาซี่ตัวไหนก็ทำเข้าหมดตอนนี้ท้ายภาค stat มันโกงเยอะไง มันก็มีสิทธิ์นะอ่ะไปได้ปะ1 2 trigger run คือได้ไป trigger run ก็ยาวๆอ่ะดูดิ ได้ชิงเหลี่ยมไปในตัวด้วย cancel ก่อน ดูดิ หลอกสบายๆ จริงๆ ยืนแน่ก็ได้นะ ผมว่าก็ตอบโจทย์อีกแบบ เอาโฟกัสที่แฮตทริกก่อนนะ ขึ้นมาเต็มตัว มาเลยเอา heel to heel ฟึบอ่ะ step over แบบนี้ไม่น่าพลาด ดูดิ ต้องไป step over จริง เวลาจะ build up หรือว่าการเริ่มต้นของ Leao อ่ะ ต้องไป step over จริงแฮตทริกได้อยู่ผมว่าเวลาเหลือเฟือ โอเคสวย อ่ะ เริ่มจาก step over เนี่ยเห็นปะชิงเหลี่ยมเอา โอเคเนี่ยเห็นปะต้องเริ่มจาก step over จริง Leao อ่ะ อย่าไปคิดเยอะ จริงๆก็ยังอยู่ในเกณฑ์คุ้มนะ แต่อยากให้ไปลองมูดิก อยากให้ทุกคนไปลองมูดิกจริงแม่งเก่ง อ่ะเต็มตัว เลเอามา บึ้มเขียวๆโอเค ดูดิ เข้าข้อคือแบบสบายๆ เออ สวยขึ้นมา ลาฟาเอล มาแบบเนี้ยเห็นปะต้องหาจังหวะแบบนี้ไว้เลยเอาอะได้บอลปุ๊บ step over แล้วก็ไม่มีใครเอาลงแล้ว โอเค สวยงามเนี่ย คู่มือกันใช้งานเต็มๆเลย ไฮไลท์เกมเนี้ยเต็มๆเลยอะขึ้นมาสวย step over ยัดได้ปะเลยเอา โอเค สวย step over นิดเดียวได้อยู่ เห็นปะมันยังพอมีแบบลูกดื้อนิดนึงอะ โอเค สวยมากลูกนี้ สวยจริง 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 ไฮไลท์เลย เออ สวยขึ้นมา เอา เออ ขึ้นมา ยัดได้ปะเลยเอามา step over ฟับ heel to heel ฟับ ยิง โอเค เนี่ยดูดิต้องเล่นหน้าจริงแล้วแบบ คู่มือการใช้งานย้ำอีกทีเลย เกมนี้ล้วนๆ เยอะมากเยอะมาก ค่อยสลับลงครึ่งหลังอะไรเงี้ย ถ้ามันเล่นไม่ออกอะถ้ามีตัวหนึ่งเล่นไม่ออกอะ step over มา อ่ะ มาแล้วเว้ยอุ้ยโห แม่งเอ้ยเขาก็หลง หยุดหนึ่งทีได้ปะ เออ สวย ผมกดผิดนะเมื่อกี้ สวยงาม สวยงาม8ลูกเกมนี้คือแบบเกิดมาก จบสกอร์ก็ถือว่าคมมากอะ เออ สวยเต็มตัว สับไปเลยเอา เกมสวนกลับคือดูดีจริง แต่ speed ผมว่ามันดูฉุดนิดนึงเห็นปะ โอ้ติดแดง โอเคยังเข้าเห็นปะยืนหน้าจริงๆ ถือว่าคมมากนะ ถือว่าคมแบบสู้กองหน้าหลายๆตัวได้เลย ยิงลูกหนึ่งจะได้หรือเปล่าเกมเนี้ย อ่ะขึ้นมา โอเคสวย assist ปะ ไม่ได้แล้วเสาแรกไป เข้าข้อสวยๆ โอเค ยิงเข้าข้อคือโอกาสเข้ามันเยอะมาก ถ้าติดเขียวมันก็ติดง่ายนะ เออ สวย มาเลยเอาได้วิ่งได้ step over ก็เรียบร้อยดูดิ ต้องมากับ step over จริง ปึ๊บ เรียบร้อยเห็นไหมไฮไลท์ส่วนใหญ่ที่แบบได้ประตูนะ step over เป็นตัวที่แบบนำมาก่อนเลยอะ ขึ้นมา เลยเอา ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย เห็นไหม step over อีกแล้ว โอ้โห เอาจริงไฮไลท์ผมน่าเบื่อนะ ถ้าตัดคลิปอะแบบมีแต่ step over จริง เออ สวย เกมเปิดอยู่ เห็นปะเกมเปิดจริง เลเอาชอบนะ ดูดิ ยิงเขียวโคตรแรงอะเกมเปิดของชอบเลเอาจริง เออ สวย ขึ้นมา เลเอา วิ่งไป ดูดิ วิ่งหลุดเดี่ยวคือสบายๆ ดูดิจะจับบอลยาวอีกเปล่า เออ สวยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย cancel ดึงมาวิเลเอาอะ เลเอามาแล้วเว้ย reverse โอ้โห มันเป็น step over ยังดี เป็นแอนิเมชันที่แบบไปต่อได้สวยงาม เออ สวยเลยเอา ไป ขึ้นมา เลยเอามาว่ะ reverse หนึ่งทีเออลูกนี้แหละ เข้าซ้ายปุ้ม ขอเขียวพอ อันนี้แหละติดดีได้แหละ โอเค สวยงาม นึกว่าไม่ติดตกใจหมด มาแล้วเว้ย cancel เหยินมา เออ มาเลยเอา ลาโกเตต้า ยิง โคตรสวยลูกนี้ สวยจริง สวยจริง เลยเอาใช่ไหมใช่แหละสำหรับบทสรุปของ RAFAEL LEAO เนี่ย ผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ถึง 10 ครับ shooting ผมให้ 9.5 ถึง 10 passing ผมให้ 9 dribbling ผมให้ 9.5 แล้วก็ physical ผมให้ 9 ถึง 9.5 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ RAFAEL LEAO เนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้เหมาะกับพวกปีศาจทะลุทะลวงมาก เพราะว่าเวลาแบบดูไหลต่อไหลหรือว่าจังหวะหลุดเดี่ยวเนี่ยมันเอาลงยากจริงสำหรับ speed ของเลเอาผมมองว่าไม่ได้จัดจ้านเวอร์แต่ว่าเป็นตัวที่แบบสมมติวิ่งนำแล้วก็ใช้เหลี่ยมเนี่ยบังไปเรื่อยๆได้ ส่วนในเรื่องของ shooting ผมมองว่าตัวนี้ยิงคมมากๆและแรงมากๆเพราะว่าตัวนี้มี shot power อยู่ที่ 99 แต่ข้อเสียของมันคือเป็นตัวที่เล่นในกรอบยากเพราะฉะนั้นจะหาจังหวะยิงเนี่ยค่อนข้างลำบากนิดนึงส่วนในเรื่องของ dribbling เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ไม่ใช่ dribbling 99 เลยเพราะว่าตัวนี้มีความหนักและก็มีความอืดอยู่แล้วก็ไปกับ skill ได้แค่บางท่าจริงๆคือในเรื่องของพวก ball control หรือว่าจังหวะที่แบบไปกับบอลเนี่ยผมคิดว่ามันแปลกมากๆคิดจะจับบอลลั่นก็จับบอลลั่นบ่อยๆโดยเฉพาะจังหวะหลุดเดี่ยวเนี่ยทำให้ผิดหวังบ่อยมากๆส่วนในเรื่องของการเอาตัวรอดเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับท้ายภาคเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้ถึงแม้เล่น skill ช่วยแล้วหรือว่าเจอแรงกดดันแบบแค่ second man press ที่เป็น basic ของ pressing เนี่ยก็ไปไม่รอดแล้วและในส่วนของคู่มือการใช้งานเนี่ยจริงๆผมมองว่าง่ายมากๆแต่ต้องมี step over นำทุกครั้งเพื่อการ boost speed และใช้ชิงเหลี่ยมนะแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมคิดว่าจะเอา RAFAEL LEAO ในราคา 590,000เนี่ยมาเปรียบเทียบกับมาคัสแรดฟอร์ดในราคา 590,000เหมือนกันสำหรับคุณภาพของทั้งสองตัวนะถ้าถามผมว่า 2 ตัวนี้ใครเก่งกว่ากันผมพูดได้เต็มปากเลยว่าแรดฟอร์ดเก่งกว่าแน่นอนถึงแม้ว่าคู่มือการใช้งาน 2 ตัวนี้เนี่ยสไตล์การเล่นเนี่ยอาจจะคล้ายกันมากแต่ผมมองว่าความ OP เนี่ยตกอยู่ที่แรดฟอร์ดเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมให้อยู่ที่ 4.5 เต็ม 10 แล้วกันพอมีแรดฟอร์ดมาเทียบผมมองว่าตัวนี้ดูไม่ค่อยคุ้มเลยแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอา RAFAEL LEAO เนี่ยมาเปรียบเทียบกับมาคัสแรดฟอร์ดอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยผมมองว่าตำแหน่งปีกนะเป็นตัวที่แบบ top top จริงๆและเป็นตัวที่ผมแบบเล่นเข้ามือมากๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมให้ S พัทเนี่ยดีที่สุดส่วน RAFAEL LEAO เนี่ยผมค่อนข้างจะเสียดายเลยที่ตัวมันไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับท้ายภาคถึงแม้ว่าแรดฟอร์ดกับเลอาเนี่ยจะหนักแต่ผมมองว่าแรดฟอร์ดมันยังดูเล่นง่ายกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของ tier list เนี่ยถ้าแรดฟอร์ดผมให้อยู่ S บวกนะผมคิดว่าเลอาสมควรอยู่ S ประมาณกลางๆล่างๆแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย